อเคกิมากินเมี่ยงทองเมี่ยงกน่อนนี่พันเมี่ยงขันเมี่ยงอันนี้มียังไงมียังไงอันนี้มีเข้ามีน้ำตาลมีข้าวหัวมีน้ำตาลมีข้าวคั่วมีเกลือผักเทียมคั่วผักเทียมเราเอาข้าวคั่วลงน่ะขวานามาดแม่ละขวบักเทียมแล้วก็เอาน้ำตาลใส่นะขวบักเทียมเอาน้ำตาลใส่แล้วก็เอาข้าวคั่วใส่แล้วเอาเกลือเอาเปียงหนวใส่ปรุงรสตามนี้ วิธีกินกันเลยซีเด้ไม่เห็ดอันนี้เป็นข้องลือหนึ่งผัดเ <ทำ S 2> มี่ยงลื้อมื้อไหนายทำวิธีเผ็ดแห้แทงทอดเผ็ดแห้งทอดแล้วก่อขวดินขวดขวดดินขวด<ไ>ซิ่งเคิร์ดเคิร์ดเข้าไปผักบักไล่หรือข้าวปุ้นน้ำเคิร์ดไร่อะไรแบบนี้ลนเลือดปากแล้วมีผักกันกัมต้นหอมผักหอมปอมอันนี้หอมบัว นี่มีพผบกกะลำเอรไปหมดเนี่ยมีอยู่นี่ทุกอย่างเอรไปหมดะก็ห้องกสสลัดหอมีสุมพีสุ่มน้องอุ่นูุปพนคอซข้าอหนหนังตุ้ยเนาะผูกเฮูุรเฮูดปอืมกินลลงมึงตันลึกขึ้นอ้าวโอ้ขาวปเทียวผกมาขเขาไม่เคยกินข่เ็ดเลยเขากินเขาได้กับอเคยกินเนาะเอาเใหญ่คือมันแซ่บมันคำใหญ่ ถ้าเจอทุกอย่างไล่อยู่สบายน่ะอืมอืมเศษมันวานมันหมันกระเพาะมักเผ็ดแค่เหงเผ็ดขั้วทุ่นดินคั่วเท่าสัะไข่กรกดาษสลัดสลัดกระข้าวกินเงินเหรอเท่าพูนเท่าพกนหอมกันกำซาลาแหน่แหละก็ผักสีต้นหอมปลอมก็ยังฮู้อันนี้แหละก็จะมาคั่วเข้าก่อนค่อยต้องตาเข่าแห้งก่อน เอาเข้าแห้งเอามาตากแล้วมาจืนขเขา้นียเอามาทอดเออมาทอดให้มันฟูนๆแล้วเอามาตำตำตำเราเอันเกี่ยกระเทียมใส่น้ำตาลอ่ะตำแล้ว,ก,วก,ก็ปุ้งน้ำมันจเแล้วก็ปุ้งน้ำมันเซฟเซแล้วเอาเข้าวคั่วนี่ลงอเอาเข้าวเหนียวตำไปลงสงเกลือใส่แป้งนัวรสชาติตำแถวตรงกลางมันวานเค็มๆมันนะ้ำนี่ยอย่างว่าครบเลอยังไม่มีมะเขือสปไงก็มีมะเขือตึงก็มะเขือใส่น่ามื้อนี้มาเินะมาใส่กินน้ำหนักตุยมื้อหน้าค่อยเฮ็ดกินเอง ก็ม mm. ีถ like ้ามีากออแน่มากดอันนี้มันเป็นขดลือเป็นพันเมี่ยงตัวจริงตอนนี้ตึมคำยังไงก่อนเป็นไทยเมืองเมืองนาจิพาไปอินบานนางตุยเมืองเมืองแล้วก็มือแหลงก็จะมีเมนูแกงกกกลเวบางปลาฟ้อนเจ้าข้องสแนลหัวเหล่าสะใจกินให้เบางตึมคำนึงเงี้ยเงี้ยมันเหนียวพดใั่บุญหมดเลยขอแล้ว เทเพ็ดละเศรษฐนว่อาเธอเข้าท่าเขา่ชใส่แบบนี่ห่เบ่เซรบที่หำเอาหำเอาจนอินอะขอจนน้าไอ้โอเค